ฮัลโหล สวัสดีพี่รักแฟนเพจ inthevan ทุกคนนะจ๊ะ
นะจ๊ะ
มากันอีกแล้วคันเนื้อคันตัวเหมือนจะเป็นไข้ความอยากเที่ยวมันออกมาจากเหงื่อตามร่างกายแล้ว เหมือนว่าเรายังเที่ยวไม่เต็มอิ่มอ่ะ
อ่าไม่สุดไม่สุด
มันยังไม่สุดเลยนะคะจากที่เราไปลพบุรีมาอย่างที่ทุกคนเห็นกันไปอะเนาะมันก็ค่อนข้างรีบร้อนก็เลยมาแก้ตัวใหม่ขอหาที่ได้อยู่ที่หนึ่งค่ะอยู่ที่จังหวัดสระบุรีโซนมวกเหล็กเมืองแห่งกะหรี่ดังกะหรี่ปั๊บนะจ๊ะแต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นอยากให้ทุกคนติดตามดูแล้วกันโอเคแล้วเราไปเจอกันที่สระบุรี
สลับ
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาเปิดล้อเลยครับพี่น้อง ปัง เยอะละ
ยืดรอ ยืดรอเลย
เฮ้ทอนยี่สิบ เป็นไง แถวปะ
เดี๋ยวเด้
ยอด มาสองคนนะคะ ชอบเบียดกันจังสิบล้อเนี่ยจี้ตูดกันเหลือเกินจะดูดกูเข้าไปในล้ออยู่แล้ว โอ้โหรถก็เล็กมันมองไม่เห็นหรือไงโอ้โห แต่เลี้ยวทำไมไม่เปิดไฟเลี้ยววะเนี่ยถ้าไม่เอาไฟเลี้ยวก็คืนศูนย์เข้าไปเขาจะได้ลดค่าส่วนต่างซะหน่อยดูดู เอาซะมั้งตามไปด่าซะมั้งแน่จริงก็รอสิโว้ยจะเลี้ยวมันก็ต้องตีไฟเลี้ยวถ้าไม่เอาไฟเลี้ยวก็คืนโชว์รูมเข้าไป หน้าโมโหหน้าโมโห จะหาว่ากดไม่แรง แม่รถดังทุกอย่างยกเป็นเครื่องเสียงกระแต กระเป๋าผ้าชาลีใครไม่มีถือว่าตกยุคตกสมัยเชยปลุกเสกมาแล้วใช้และอารมณ์ดีอมไว้ใต้ลิ้น อมไว้ใต้ลิ้นสักสองนาที
ไม่ใช่น้ำมันกัญชา
อารมณ์ดีขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวรอบต่อไปมาเดี๋ยวจะทำการปลุกเสกปลุกเสกเองเลยเราลูกศิษย์หลวงพ่อเข็มไง
แล้วชื่ออะไรล่ะ
ไม่รู้ไง
ก็หลวงพ่อขาวอะไร
หลวงพ่อขาวเหรอ
เข็มเราคาวไง
อ๋อบางทีมันก็ไม่ทันมันเช้ามันไม่ได้กินอะไร
เนี่ยบอกได้เวลาซ้อมให้มา
ขอโทษขอโทษ
เออบอกหลวงพ่อเกมว่าเราอ่ะ
เออหลวงพ่อขาวเออเออหลวงพ่อขาว
เราก็เออหลวงพ่อคาวเลย ไปด้วยกันเหม็นอึบเลยฮะนี่ เล่นอย่างนี้ดิวันหลังก็นัดซ้อมมามาหน่อย
เออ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 ขอโทษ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  กระเป๋าผ้าชาลีมีสองลายลายที่หนึ่งลายเต็มคันลายที่สองลายครึ่งคันออกมาจากข้างกระเป๋าผ้าน่ารัก สนใจติดต่อได้ที่เพจ Facebook inthevan หรือไม่ก็ที่ ไลน์ เอ็ม เอ็น เอ็น หนึ่งสี่ห้าสอง แอดมินพร้อมตอบตลอดเวลามาเลยจ้ะใครสนใจจะสนับสนุนกระเป๋าผ้าแคนวาสอย่างดีขนาด สิบสองคูณสิบสี่ นิ้วสกรีนสีสันสดใสลายสะดุดตาสะพายไปไหนก็มีแต่คนทักคนมองเฮ้ยรถอะไรวะเนี่ย สนใจติดต่อได้เลยนะฮะในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีจะส่งฟรีรับประกันคุณนะ ซื้อนะไม่งั้นคุยจะคุยกันคุยจะคุย
อะไร
ไม่งั้นคุยจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง เฮ้ยเหนื่อยเว้ยขายของเหนื่อยเลยขนาดนี้วะ ก่อนที่เราจะไปพักผ่อน มีเวลาน้อยนิดก็มาแวะช่วยเหลือชุมชนซะหน่อย
นี่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับรถจะจอดข้างทางอย่างนี้เลยระวังด้วย
คนมาเล่นน้ำเพียบๆเลยน้ำตกเจ็ดสาวน้อย
นี่แหละครับเที่ยววันเสาร์อาทิตย์ก็จะประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กางเต็นท์มาเที่ยวครับ
มากางเต็นท์ค่ะ
ครับผมขอคิดตังค่ารถนะครับ
อะไรครับ
ค่ารถห้าสิบบาทค่าคนยี่สิบบาทครับ
ค่ะแล้วหนูต้องไปเสียอะไรข้างในไหมคะ
ไม่มีครับ
ถ้าหนูจอดรถนอนก็คือต้องเสียข้างในอีก
ใช่ครับพี่กางเต็นท์ก็พี่ก็เอาเต็นท์มาด้วยก็เสียแค่สองร้อยบาทเอาไฟด้วยเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาท
อันนี้คือคือค่าจอดรถอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่าเข้าเหรอครับ
ค่ะใช่ครับ
ค่าเข้า
คนละ
รถห้าสิบก็คือคนอีกคนละยี่สิบ
ใช่ครับซ้ายมือเลยนะครับ
อ่าโอเค
สายมือค่ะ
ครับ
ครับผมมีที่จอดครับ
คนเยอะเลยเนาะพี่เนาะวันนี้
ใช่ครับเยอะทุกวันครับ
ตอนนี้เราต้องไปติดต่อ เจ้าหน้าที่ครับเพราะว่าเราอยากได้ รถของเราไปจอดตรงริมน้ำตอนนี้คนยังเยอะเลยเพราะว่าเขายังไม่กลับกันน่าจะ สามโมง ประมาณสามสี่โมงคนก็น่าจะน้อยลง เราก็น่าจะเข้าไปจอดอะไรได้ง่ายขึ้น ติดต่อสอบถาม นี่
โอเค
เมื่อกี้เราไปติดต่อสอบถามมาแล้ว
ใช่
วันนี้ก็ปกติคนมาเที่ยววันอาทิตย์อยู่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวประมาณสักห้าโมงก็น่าจะ
เยอะ คนเริ่มทยอยออกแล้ว
คนทยอยแล้ว แล้วก็จุดที่จะจอดรถนอนได้ก็แถวๆที่เราจอดรถนั่นแหละครับ
แล้วก็สำหรับในส่วนของค่าบริการเมื่อกี้ที่เราเสียกันมานะคะก็คือลดห้าสิบบาทแล้วก็คนคนละยี่สิบเนี่ยเขาจะหักออกจากค่าเต็นท์
อ่า คน อืม ก็คือถ้าเกิดคนจะมานอนอ่ะคือเขาจะไม่เก็บในส่วนนั้นแต่ว่าทางเขาเราเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเหมือนเก็บไปก่อนอ่าเก็บ
ใช่ เขาเก็บอยู่แล้วเออเก็บเพื่อกันว่าจะได้ไม่รู้แบบใครมาใหม่มาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าใช่ เราเจอสติกเกอร์ใครอยู่บนรถคันนี้บ้างฮะมาดูกันหน่อยขออนุญาตนะครับไม่รู้เจ้าของอยู่หรือเปล่านี่มาดู โชว์ได้นะครับ ฮัมวี่ครับฮัมวี่แคมเปอร์ครับ camping car ครับรถตู้ตรงนี้ อ๋อนี่ mini yellow van แล้วก็อีกระบับ
โอ้โหนี่
อ๋อนี่นึกว่า inthevan ที่นี่ไม่ต้องห่วงเรื่องของกินเลยใช่ไหม
ใช่ มีสามล้าน
ของขายครบทุกอย่าง โซนนี้คือโซนที่เราจะนอนกันนะครับ
จะเอารถลงไปยังไงเหอะ
เรา ตอนนี้จัดรถเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อย
กำลังจะไปเล่นน้ำกัน
ใช่
เมื่อกี้ไปหาเช่าห่วงยางหมด
ไม่สอนเราเล่นเลยอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ค่อยๆลงนะคะ โอ้ โหลึกมากเปล่า คิดเลยเหรอ อะไรติดหัว อะไรติดหัว
อ่าไป เข้าไปข้างในสิ
ไม่ไปอ่ะกลัวมาแล้ว
ไปเดี๋ยวไป
เอาตรงนี้พอ
ฉลามนุชเป็นไงบ้างฉลามนุช
ฉลามมุดตกน้ำฉลามมุดจะจมน้ำน้ำลึกมากเดี๋ยวฉลามมุดอ่ะพาไปดู เด็กๆเล่นไม่ได้นะน้องๆ ฝนตก ฝนตกไปต่อ
เร็วไอ้หึมมาแล้วเรามีเทปดำ
เทปดำเทปดำ
อยู่ อุ้ยเจ็บไหม
เจ็บดิ อ่า
เจ็บเลยโอ้หลุดเป็นท่อนๆเลย
ฟาดหลังลูก้
โอ เจ็บเลยเพียงหายเป็นไง
ฟาดเราเหรอ
เจ็บเลย ไปโอเคเดี๋ยวเก็บ
อะไรอีกอะ
อุปสรรคเยอะจังวะ
เรา ระแวงไปหมดแล้วเนี่ย
อ๋อนี่ก็ใช้การฝนไม่ใช่ไง อยู่อะไรเงี้ย ฝนตกจ้า เป็นไงครับเที่ยวแบบไม่มีอุปสรรคอีกแล้ว
สนุกสนาน นี่นะฝนละพุย นะฝนแล้ววะ กูเน่าแล้วมั้ง
ผมเอายี่สิบมลนะครับแม่ค้า
เขินเลยกู
แล้วไงต่อครับแม่ค้า
เกลือเกลือเกลือ
เกลือ โอ้โหสุดยอด
คนคัก
นี่สูตรไหนครับเนี่ย
สุพีบอก
สูตรนี้บอก
กึบเดียวเลยกึบกึบ เอาให้หมดเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ ไอ้สแกลละยี่สิบเอง
อีกสักยี่สิบมล
พี่แต่ให้น้องได้เสมอ
โอ้หน้าหนาวงี้ดีเนาะแม่ค้าเนาะ
ดีมันทำให้ร่างกายอบอุ่น
ผ่านเล็บเจ๊มาเลยอ่ะ เอาเจ๊ไม่เอาซะหน่อยฮะเจ๊ไปกินด้วยป่ะ
เองก่อนเองก่อนเองก่อน
วันนี้เมนูวันนี้นะครับไส้ย่าง เอ้ย ทำเป็นไหมเนี่ยเคยทำมาก่อนไหมเนี่ย
ไม่เคยทำ
ได้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่
ไม่ได้เรื่องเหรอ
ไม่เนี่ย
เมนูพิเศษจัดให้นุชชี่นะครับเกาหลีฟิวชั่น ก้อยเนื้อดิบไส้ย่างหนึ่งชิ้น เนื้อย่างสูตรพิเศษหนึ่งชิ้นราดด้วยน้ำจิ้มรสเด็ด ยังไง นอนเถอะ
พยมอ่ะ ได้ค่ะยุงไม่เข้าแล้วค่ะเนี่ยไม่เข้าเลยเห็นไหม
เออมันไม่มียุงแล้ว
ยุงไม่เข้า นี่พี่ ที่ชาร์จแบตเราจะไว้ตรงไหนดี
มันก็ลากไอ้ตัวเฉพาะเจอสายมานี่ดิ
ไว้อยู่นิ่งๆด้วย โอเคปิดไฟเลยไหม Good night นะคะ Good night ค่ะ
ไปเช ตรงนี้ใช่ไหม ได้เรื่องไหมเนี่ยไข่ตาเนี่ย
ดูถูกมากๆหอมเนยปะ
หอมเนย
ทาดา เราบอกแล้วว่าน่ากินเธอ
ไป
เมื่อคืนนอนเย็นสบายเลยนะ เช้ามาอากาศนี่ถือว่าหนาวเลยอะติดลบอะ
เกินไป
ชอบไหมคะที่นี่
ชอบมากน้ำมีให้เล่นตลอด
น้ำมีได้ทั้งปีนะที่นี่นะ
น้ำ น้ำเยอะมาก
ปวดน้ำเหรอ
ด้วย
เมนูเช้านี้ มีไข่กระทะตอนเช้าค่ะโหมีหลายอย่างเลย มีเบคอน
อืม
มีไข่สองใบ มีหมูยอ
มีเยอะด้วย
ใช่ค่ะ
มาเป็นครอบครัวใหญ่แต่ช่วยกันเก็บขยะดีมากเลยนะครับ สุดยอดครับครอบครัวนี้ คุณลุงคุณป้ามากันหมดเลยน่ารักมากครับ
ย่าด้วย
คุณย่าก็มา ชอบเลยไหมแบบนี้มาครอบครัวใหญ่
ฝันมากเลยอยากพาแม่มาพาพาแม่กับพ่อมา
อืมแต่พ่อกับแม่ไม่อิน
ไม่อินเขาอินเผาถ่าน จบแล้วค่ะสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวในหนึ่งอาทิตย์สองทริป <laughs> ภูธาราแกมปิ้งนะคะมวกเหล็กนะใครสนใจอยากจะเดินทางมาเที่ยวนะเล่นน้ำตกเขาบอกว่าเล่นน้ำตกได้ตลอดทั้งปีเลยนะ
ภูธารา ใช
นะมาทางเส้นเจ็ดเสาน้อยมาตามแผนที่เลยภูธาราแกมปิ้งพอเข้ามาทางเข้าเนี่ยอาจจะมันก็จะเป็นถนนแบบดินแดง
่ ดินนี่อ่าใช่
ก็ยังไงลองเข้ามาเที่ยวกันดูนะคะสถานที่ที่นี่นะคะก็ถือว่าเป็นจุดกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งสำหรับสายแคมปิ้งนะคะมีน้ำให้เล่นด้วยสำหรับใครเนี่ยที่มาแบบจอดรถแบบนี้จอดรถแบบเรานี่ก็คือเขาจะมีลานจอดรถให้ริมน้ำแต่ถ้าจะมาวันเสาร์อาทิตย์รบกวนติดต่อที่เบอร์โทรเขาก่อนได้เลยนะสำหรับในส่วนของข้อมูลต่างๆเรื่องห้องน้ำหรือว่ากิจกรรมต่างๆหรือว่าพื้นที่กางเต็นท์เนี่ยสามารถโทรติดต่อเขาได้เลยและกันเนาะก็ยังไงนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง inthevan ของเราด้วยถ้าใครไม่กดไลค์กดแชร์ก็ให้ แล้ว
พี่บางเทพป่ะ
ไปน้องน้องไปกับพี่เปล่า
อ่ะ ไปไปไปติดรถไปด้วยนะพี่
ขึ้นรถเลย